ตกลงไปนี่คือกัน
เอาตัวแข็งๆเด้อ
เชือกบ่มีบ่เชือกเปเปนะเรือบ่
โอ้ย
เลือกไปเงินเรืออยู่
สิตกลงแล้วเสือกบ่ได้ตัด
บ่ได้จ้องกันนะ เด้อ บ้านตรงไหน
จับขึ้นรถจับขึ้นรถไปที่อันนี้ขึ้น
ไหนฮะคือจับ
จะย่อมาให้ก่อนจับไม่กิ้งขึ้นมากิ้ง
เออ อายุยุยุไม่ก็บ่ได้เป็นงามเป็นหูคือกัน
ได้
เอออายุซอยละ
ไหวบ่
เดี๋ยวก่อน ป้ายานลง
ได้ออก
เฮ้ยไปนั่น
ได้ปะ
บ่
เพื่อให้อันไหนอีก
ได้แล้ว
คนขึ้นก่อนคนขึ้นก่อน
คนถึงก่อน
ไปค้นขึ้นก่อน
เมื่อกี้เนี่ยว่าเป็นคน
ทีนี้คนบ่ทันนี่ขึ้น
ทางทางขึ้นกินนี่นะ
เออ มันนี่คนขึ้นก่อน
นี่ทางขึ้นวันนี้คนขึ้น
เอออย่าแหม่นเนาะ
เลยบ่ได้มา
เร่งมือให้ในเด้
ทางแปลงรถทางนี่
อ
เพิ่นมามื้อนี้เนี่ยเพิ่นก็เร่งเร่งแล้ว
ชักมือจังแล้วนี่นะ
เพิ่นเทแล้วอันนี้ก็
เดือนหนึงเพิ่นว่า
คือว่าไก่แท้
เพิ่นว่าเดือนหนึงคุณเด้เพิ่นว่าสิเออ
อันสิเท เพิ่นสิเทข้างอัน เต็งอันหัววงกบห้องน้ำนี่
เพิ่นเอาผ้าไปใส สิขึ้นเฮือนก็ขึ้นโลดเพิ่นว่าห้องน้ำหาคอยสิคอยเฮ็ดไปดอกเพิ่นว่าเดือนหนึงเพิ่นว่า
โอ้ยสิขอเข้าห้องน้ำปะนายก่อน
เออถามเบิ่งมื้อเช้านี่ดอก
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะเพราะว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมื้อนี้สาวดวงกับห้ากามาแต่สั่งเครื่องเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กาไปสั่งเครื่องกับน้องดอกคูณเพิ่นเนาะไปกันสองคนมื้อนี้เนาะโดยมื้อนี้กาไปสั่งอันทรายกับปูนมาไว้ให้สั่งเพิ่นโบกพาเฮือนครัวกับพาห้องน้ำเนาะโดยมื้อนี้สั่งเพิ่นก็ขับมาเห็นเวียกเมื่อวานนี้เพิ่นก็บ่ได้มาเนาะวานนี้บ่มีรถเนาะโดย ไปสั่งเครื่องแล้วมื้อนี้สะดวงก็ไปซื้ออันหกสากหมอหนึ่งอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะว่าสิไปซื้อเมื่อวานนี่แหละบ่ได้ไปเนาะมื้อนี้ก็เลยไปซื้อกับน้องดอกคูณเพิ่นเนาะเอาไปสั่งอันดินทรายไว้แล้วเพิ่นก็พอดีมาฮอดพร้อมกันเลยเนาะ โดยตอนนี้ทรายเพิ่นก็มาส่งให้เฮาเลยเนาะโดยสะดวกก็สั่งทรายสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ โดย ก็ มีทั้งปูนแล้วก็ทรายก็รวมกันก็เป็นแปดแสนเจ็ดสิบพันเนาะทรายก็ทรายสะอาดลดหนึ่งหาแสนสามสิบพันเนาะแล้วก็ปูนหาสอบเนาะพี่น้องเนาะ โดย ปูนหาสอบกะสามแสนสี่สิบเนาะ เอาไปสั่งมา เพิ่นก็มาส่งให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโดยเดี๋ยวเราไปติดตามหาชมน้องกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะอันนี้ก็เป็นทรายที่เราสั่งมาเนาะทรายสะอาดบ่แม่นทรายเปื้อนเนาะ ถ้าทรายเปื้อนมันสิมีกาบหอยเนาะ อันนี้แบบว่าทรายสะอาดแบบบ่มีกาบหอยเนาะเวลาเพิ่นโบกมันจังสิได้ง่ายเนาะ เวลาเพิ่นโบกจังสิบ่ได้ห่อนทรายเนาะ เราสั่งมาโหลดหนึ่งเลยเนาะโดยแล้วก็ปูนอีกหาสอบเนาะเพราะว่าปูนเฮายังเหลือสองสอบเนาะ เราสั่งเพิ่มหาสอบ อันนี้ก็ <laughs> เป่งน้ำมาล้างถ้วยเนาะมื้อเช้านี่เนาะโดยสบายดีเด้อทางนี้เด้อ เป็นอะไร
ยังมาทางนี้เดี๋ยวสบายดี
โดยสบายดี สบายดีแม่
สบายดี
ดอกคูณล่ะ
ไปลิน ไปลินเออลินอยู่หันแล้วลูกลินอยู่หันแล้ว
<laughs> สบายดีป้าลูกเนี่ยลูก
สบายดี
<laughs> คือว่าไปโรงเรียนมื้อนี่
ฝาก
ผัก เอาคือผักไวแท้มื้อนี้วันศุกร์ได้
เยี่ยมเซ็ง
เกียมเซ็ง
อืม
เซ็งอันผักเฮียนบ่ ผักเฮียนซอง
อืม
ในครู่ผักให้เราบบทเฮียนเลยเนาะ มื้อนี้
อืม
<laughs> ได้เล่าบ่ล่ะ
บอก
<laughs> มื้อนี้มาเนาะเอื้อยเนาะมื้อเช้านี้เสร็จบ่เอื้อยให้ลงไปหับเนาะเลย ป้านางกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยังค่ะกินน้ำหนังดวงเดียว
โอ้น้องดวงสิหาหยังเด้ให้กิน
อยากได้ได้สวยเลยได้ยังกิน
ไปไปหาหน่อไม้แกงไป
โอ้ยกินของบูมีเลือดอีกแล้ว
<laughs> เอากัน
แต่ส่วนกินของมีเลือดแน่ปะนางก็จึงมีเหือมีแห้งเน่น้ำไม้ไหม
อ้าว
<laughs>
<laughs> แนวมีเลือกข่อยก็บ่อยากเลยเนาะข่อยก็อยากไปว่าอาหารบ้านๆเฮา
ปูปลาก็ว่าเนี่ยเนาะอันนี้ว่าไปแกงหน่อไม้อีกแหละ
บ่เฮาบ่ได้ไปหาหน่อไม้แต่โดนเลยได้คิดฮอดป่าอยู่บ่ได้ไปแต่โดน
คนบ่ตกมันบ่มีดอกไปกะ
แม่นบ่มีนะสตุกไปหากันยังได้
แม่น เออชาตุกหันได้อยู่เราไปบ่อนมันสุ่ม
อันนี้สตุกบ่
แล้วเฮาบ่ฮู้ว่ามันสุ่มแล้วเฮาสิไปทางใด
เฮาก็หาผู้แรกผู้ทางเตาถ่านเฮาอยู่หลุม
บ่มีป่าไปหาหมดแล้ว
บ่มีบ่
อืม
เด้อ อันนี้ก็ไม้ระแนงเฮาเนาะตัวเฮาทาสีแล้วเฮาก็มาไว้อยู่ในเนาะ
งามงามเด้
งาม
แดงจึงคืง
<laughs> สร้างว่าอะไรปะนางโดย สบายดีเด้อสร้างเด้อโดย
ต้องมีเงินก่อนะ
โดยสบายดี
ไม่ไม่ละแดงบ้านสุเจ้าแดงคือบ้านข่อยว่าบ้านข่อยแดงจึงคืงอยู่
แดงแล้วทาสี
<laughs> จักว่าในใดนะปะนางนะ
เมื่อทาสีแดงเนาะ
อันนี้ก็หาก็ขึ้น
นะก็ว่าแต่โลกควงมวนไปนี่แล้วเดี๋ยวได้
ก็ขึ้นเมื่อเช้านี้เนาะ ใส่ผ้ายังบ่ได้จับน็อตไว้เนาะ
อืม ยันปะนั่งกับกำลังเลยเด้ถ่าทั้งอันถ่า
อ๋อ
อันนั้นเด้มามุง
โอ้ เพื่อนปะนางมุ่งมื้อนี้เนาะได้ยินข่าวว่าสิมุ่งมื้อนี้ถ้าก็จะมาส่งสังกะสีอยู่เนาะเพื่อนปะนางเพิ่นกะ อานนท์อย่าแข่งแดดไรลูก
สงสัยปะนางกับปะบนสงสัยสิขึ้นพร้อมกันอยู่
แม่นปะ ยันว่าอยู่คอยว่า
เรื่องเดียวกันนะ
อ่านเอื้อยถ่าน้องอยู่กับปะจักแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
<laughs> ถ้าขึ้นมือเดียวกันเนาะ
เออ มันจึงอันนั้นน่ะคือคืนน่ะเขาเฮือนนั่นแน่เขาเฮือนนี่นะโอ้กระมวลเด้
โดย ปะนางสิพาน สะดวงกินหยังเด้ขึ้นเฮือนใหม่นี่เนาะ
จังว่าแล้ว
แล้วแต่
สะดวงหมักแกงหน้ำไม้เนาะเออซื้อหน้ำไม้มาแกง
ว่า
แพงได้ทำไมถุงมือนี่
ถ้าก็ว่าไปแล้วแต่นั่นแหละแล้วแต่ผู้เป็นสะพานบุญแล้วเนาะจะได้ไป
<laughs>
สะดวงสะดวงหมักยังบ่หมักหมักแต่แกงหน่อไม้นะถ้าสะดวงแกงหน่อไม้เฮาเนาะ
แล้ว แล้วแต่แล้ว
ให้ดอกคูณแล้วไปหามาแต่แถวเฮือนพุ่นนะ หามาแล้วมาแกงอยู่ที่เนอดอกคูณ
บ่มีนะ
บ่มีเลย
ไปตลาดเลย
<laughs>
ไปตลาดด้วยมีไหม
อยู่ในตลาดกะ โลหนึ่งเท่าใดเดือนนี้แม่นสามสี่สิบบ่จักเนาะ
แพงตลาด แม่
โดย
เขาซื้อมาให้สร้างกินตอนสร้างไว้เพื่อนแต่สร้างกินน้ำไม่ โลสามสิบห้าพัน
อืม ปะนางไปการเขียดอยู่บ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
เออ
ไปเลยเจอเพื่อได้แบบนั้น
อันบ่ได้ไปเมื่อคืนนี่ เมื่อยแล้วก็เลยบ่ได้ไปเมื่อแต่พี่คำแล้ว
โดย โดยเนาะบัดนี้เฮาก็สิให้ป้าอุบลขอบบุญขอบคุณ แม่วิแม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ซื้อดินทรายให้แล้วก็ปูนให้ในมื้อนี้เนาะไว้ให้สร้างเพิ่นมาสาเพื่อนครัวเนาะโดย
ขอขอบบุญขอบคุณแม่วิแม่ซีทีมงานฝั่งไทยทุกคนที่ซื้อทรายให้กับปูนให้ขอให้อยู่ดีมีแฮง เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อแต่นี้ต่อไปก็เป็นหุ่มโพหุ่มไส้ให้ลูกให้หลาน ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
งา
นางเจ้าบ่อยากลุกเดี๋ยวนี้ค่ะป้านางกะ
ดีใจหลาย ยังบ่ทันได้กินข้าวใส่
ยังไม่ได้กินข้าวใส่บ่
ยัง
โอ้คิดว่าลองเลยได้แม่นปะนางลองก่อนแล้วบ่จักนี่นะ
เพราะท่านในร่องนี่นี่นั่งขนาดขนาดนั่งอันนี้ก็ท่านได้ย้ายหนีไปทางไหนนี่
แม่นบ่
แม่
<laughs>
นั่งจนบ่อยากลุก
อ่า
แบบว่าน่าไหน
โอ้ยหารถเป็นหวัดเลยค่ะ ตื่นมามื้อเช้านี่เป็นหวัด
ฮะ
แบบนี้
บ่มื้อนี้
สะสามเสืออาบน้ำได้ลูกข่อยนะ
มื้อนี้พระเอกพระนางบ่ได้มาเด้อมื้อนี้
แม่นอยู่
ไอ้ปะนางไปก้านได้
เนาะเนาะ
พระเอกพระนางไปก้าน
ไปก้านจังหวัดแจ้งประจักจังหวัดบ่ได้มา
จะบอก
โอ้มื้อนี้สร้างเพิ่นก็สิเทคานประตูห้องน้ำเนาะมื้อนี้เนาะ
สร้างกาเร็วๆเนาะบ้านนี่รถเพิ่นเทเพิ่นเลยบ่ได้มา
เร่งมือให้แน่เด้
มาแปลงรถบ้านนี่
อ
เพิ่นมามื้อนี้เพิ่นก็เร่งๆแล้ว
จักมือจังแล้วนี่นะ
เพิ่นเทแล้วอันนี้ก็
เดือนหนึงเพิ่นว่า
คือว่าไก่แท้
แย่แม่
เพิ่นว่าเดือนหนึงพุ่นเด้เพิ่นว่าสิเออ
เพิ่นสิเท เพิ่นสิเทคานอัน เต็งอันหัววงกบห้องน้ำนี่
เพิ่นเอาผ้าไปใส่สิขึ้นเฮือนก็ขึ้นโลดเพิ่นว่าห้องน้ำหาคอยสิคอยเฮ็ดไปดอกเพิ่นว่าเดือนหนึงเพิ่นว่า
โอ้สิขอเข้าห้องน้ำปานางก่อน
เออถามเบิ่งมื้อเช้านี่ดอกปะนางถาม
ขอเข้าห้องน้ำก็นั่งก่อน
ก็เว้าหยอกเว้าลิ้นกันไปนำเนาะพี่น้องเนาะ
คะแนนจะเข้ากับเข้าห้องน้ำปะนางก็ได้ดอก เฮ็ดอยู่นี่แหละ
เทคานก็เข้าได้ได้ได้สั่ง
หัวสวมก็ตั้งอยู่ของหมอกนี่เข้าได้ได้ได้
จมเอา
เออโจมเอาแล้วก็ว่าเมื่อเขา
โจโจมซบใส่แล้วก็
จมเอาตัวน่ะ
เออ
เอา
อันนั้นแล้วแล้วก็โจมเอาอีกเนาะ
อ่า
เย็นแล้วมันอากาศเย็น เรื่องกล่องตารางโอ้ค่ะค่ะค่ะ
มันลมเลย
ปะนางกาอยากได้โต๊ะคือสะดวงเนาะเห็นโต๊ะสะดวงงามเนาะ
เลย
เดี๋ยวมืออื่นมือเพิ่นก็สิซื้อมาแล้วนางปะนางก็สิได้นั่งงามๆได้เลยล่ะ
งามเลยเนาะเพื่อนตลาดก็สูง
เพื่อนปะนางสูงกว่านี้ได้ เป็นเสาต่อ
ป้าก็ยิ้มเตาะเตาะตะต่อยแล้วเพราะว่าป้าก็เห็น เห็นนั่นอันนั้นแหละเนาะ
เห็นเนี่ย
เห็นหลังคากะ
ทำห้องว่าได้มุ่งไหมบ่
สิ ราคาก็สิมุ่งปานนั้นก็ดีใจ
แมน แมน
ยัง
เลยเนาะ
ยังถ่ายก็จะมาส่งสังกะสี
แมน ดีใจจนเบื่อกินเขา เออมื้อนี้ป้าท่านได้กินข้าวอยู่ <laughs> ตื่นเต้นแน่
มัน ตื่นเต้นและแห้ง
เดี๋ยวเป็นลมได้บ่กินข้าว
กะกะอิ่มใจกะกะบ่เป็นหยังดอก
เพิ่นก็เทคานห้องน้ำแล้วแหละเนาะเทอันบ่อนขอบประตูห้องน้ำเนาะ บัดนี้เพิ่นก็สิมุงหลังคาให้มันแล้วเนาะเพราะว่ามื้อนั้นเรายังมุงบ่แล้วเนาะ เพิ่นก็สิใส่แป้นลมก่อนแล้วจั่งมุงหลังคาเนาะยังสังกะสีสองแผ่นก็พอเนาะ เดี๋ยวมื้อแล้วสะดวกสิอนามัยทางนี้เนาะ มุงสังกะสีแล้วแล้วจะหน่อยกินข้าวได้นี่ ยันสร้างเพิ่นเมื่อยเพิ่นสิเป็นลมก่อนมันแดด <laughs> เนี่ยมันมีส่วนเสือกมันอยู่นี่
โอ้ยยังเหลือบตาคัก
<laughs> เที่ยงเที่ยงซะเนาะ
เอาแว่นมาใส่
ยามเที่ยงเที่ยงซะว่ะ
บ่ว่าเพื่อนแม่ต้อง
เลื่อยก็คือบ่เข้าเนาะเลื่อยเนาะ
ตกลงตีนี่คือกัน
เอาตัวแข็งๆเด้อ
เชือกบ่มีบ่เชือกเปเปในเรือบ่
โอ้ย
เลือกไปนั่นเรืออยู่
สิตกลงแล้วเสือกบริษัท
บ่ได้จ้องเป็นนะ เด้อ บ้านตรงไหน
จะขึ้นรถจะขึ้นรถไปสิอันนี้ขึ้น
ให้ห้าขึ้นจับ
จะย่อมาให้ก่อนจับไม่ทิ้งขึ้นมาทิ้ง
เออ อายุยุยุไม่ก็บ่ได้เป็นงามเป็นหูคือกัน
แป๊ก
เอออายุซอยละ
ไหวบ่
เดี๋ยวก่อน ป้ายานลง
ไม่ออก
ขึ้นไปนั่น
ได้ปะ
บ่
เพื่อให้อะไรอีก
ได้แล้ว
คนขึ้นก่อนคนขึ้นก่อน
คนถึงก่อน
ให้คนขึ้นก่อน
เมื่อกี้เนี่ยว่าเป็นคน
ทีนี้คนบ่ทันได้ขึ้น
ทางทางขึ้นกินนี่นะ
เออ
ไม่ใช่
มันนี่คนขึ้นก่อน
นี่ทางขึ้นวันนี้คนขึ้น
เออยันแม่นเนาะ อายุมันบดเลยเนาะบัดนี้
บ่ว่าจะได้นี่คอยซักอันที่เมฆอันนี้มาบางนี่
เป็นน้ำทันก็นั่งสักผ้าห่มว่ามื้อนี้
เดือนดึงไป เยี่ยม
หรือให้กูขึ้นไปจับให้อยู่เทิงโจ
มา เรายุ่งไปแล้ว
เก๊
อ้าว
เก๊กะแล้ววะแม่จะบังกล้องเนาะ
ได้ได้ มันโอเคบ่
จะไปอยู่กลาง
เอาสิ อันนี้มันกูขึ้นไปจับให้ก็แล้วโอ้ย
เออก็ได้เป็นยังก็อยู่ข้างในนะ
อ่ะขึ้นขึ้นเออ
แต่เนี้ย
บ่ข้ามได้สมัย
จับนี่ยังกันนะหาจับบันไดกูนี่
ถ้าจับบันไดก็จับ
มามานี่ความ
เออคอยยันคอยหัวปากกันเยี่ยมลง
จะขยับขึ้นอีกอ่ะ
ก็น่าจับให้แล้วบ่อะไร
เอา
เยี่ย
ไป
ดึงขึ้นมา
มา
ดึงลงไป
กินข้าวในสิทิ้ง
นี่เราบอกว่า
เออถอยลงมา
กินข้าวในสิทิ้งเออยิ่งป่ากูก็ทุกกูขัดเนาะพ่อกูเอง
ที่นี่พ่อพ่อร้านนะ
แงนขึ้นมาเบิ่งน้ำด้วยยันไม้หลุดลงเด้อ
พ่อกูเอง แม่
อย่าบังกล้อง
อยู่รุมนะ
ถอยลง
อันนี้จะไปเบิ่งน้ำบ่
เออโคโลกพุทธเจ้านั่น
มัน มันคือบ่เทิงเลยตอนนี้นะ
ยันไม้หลุดลงอยู่เถิง ตรงนี้มันต่อไม้ไม้บ่ถึง
เออ เอากระพักข้อกูนี่จะให้มัน
เออแงนมึงเด้อ
จับดีๆได้น่ะ
เออลงมันดึงมาทันไหนคอยก็ลงน้ำมันเลยได้
โอ้แข็งอยู่ แข็งอยู่
อ่าเราหูจักเราย่อไปจะเลยบ่ฮะ
ช่วย
พ่อใจขึ้นแต่เพิ่งมาเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะเส้นจะเส้นเท่านั้นแล้วก็บอก
ฮะเห็นบ่ฮะเราเอา
การเก่าได้เพิ่นว่าได้
วิศวกรพอเก่าเลย
วิศวการก่อสร้างบ่แม่นครัวทางเออ
จะตีแม่ทั้งทั้ง
หายใจน้อยยัง ใจอยู่หันบ่เลยลง
ลงแล้วกูมัน
บ่ลงไปยัง
ลงแล้วเลย เพื่อนนี่เพื่อนอันนี้มีทหารแหนบน้ำเนาะ
แต่สองดอกเรื่องมันมีเด้อ
มันยังทหารแหนบนะเขายังงงอยู่
โอ้ย อันนี้แหละคนบริบริเกณฑ์ทหารนะ
ยอมหับอยู่ มันยังอธิบายมาดู
น้องคนเคยเกณฑ์ทหารนะเขาจะรู้ เนาะ อ่ะ
<coughs>
อ่ะยืนค้อนให้ทั้งพี่
มืดฝนมาแล้วคือฝนสิตกนี่นะ ตอนนี้ก็มุงสังกะสีแล้วเนาะ ยังอีกแผ่นหนึ่งก็แล้วเนาะโดย มันนี้สะดวงก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาสะดวกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุญขอบคุณแม่วิแม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ ซอยเหลือแม่อุบลเนาะขอให้แม่มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะหายจากพยาธิโรคาไวๆเด้อแม่เด้อเนาะโดย นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะทานมื้อเช้าไร้ข่าวมื้อแลงค่ะถูเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวงขอโตวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สร้างกะสีมุ่งให้มาแล้วแล้วก็เพิ่นกะสีเมื่อเนาะมื้ออื่นแล้วก็เพิ่นกะสิมาโบกพาเนาะพี่น้องเนาะโบกพาแล้วแล้วเพิ่นสิจังสิได้ใส่ไม้ละแนงเนาะ ไม้ละแนงเฮาก็บ่พอแล้วเฮาก็สิไปซื้อไม้เพิ่นใหม่เนาะโดย